สวัสดีเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องของคนรักรถ 2 ล้อที่เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรีวิวจริงใช้งานจริงและอัปเดตรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆที่กำลังมาแรงในประเทศไทยวันนี้บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนรอคอย และถามเข้ามาเยอะมากนั่นก็คือ Yamaha Xmax Connected รถสกูตเตอร์ บิ๊กสกู๊ต ระดับพรีเมียม ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสบายเทคโนโลยีและภาพลักษณ์ที่ดูหล่อเท่และทันสมัย ถ้าพร้อมแล้วไปฟังรีวิวแบบยาวๆละเอียดทุกมุมกันเลยครับ Yamaha Xmax Connected ถือเป็นบิ๊กสกู๊ตที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในตลาดเมืองไทย เพราะมันตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน การขี่เดินทางไกล และการใช้งานแบบพรีเมียมสำหรับคนที่อยากได้รถออโตเมติกที่แรงกว่า ใหญ่กว่าและดูภูมิฐานกว่า 150 ซีซีทั่วไปตั้งแต่แรกเห็น Xmax จะให้ความรู้สึกของรถยุโรปดีไซน์เน้นความสปอร์ตหรูเส้นสายคมชัดมีความดุดันแต่ยังคงความเรียบหรูแบบบิ๊กสกู๊ต ดีไซน์ด้านหน้าของ Yamaha Xmax Connected มาพร้อมไฟหน้าเลดแบบคู่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ไฟ DRL ถูกจัดวางอย่างลงตัวช่วยเพิ่มความทันสมัยและความปลอดภัยเวลาใช้งานบนถนน ด้านหน้ารถมีชิลหน้าขนาดใหญ่ที่สามารถปรับระดับได้ ช่วยบังลมได้ดีมากโดยเฉพาะเวลาขี่ทางไกลหรือใช้ความเร็วสูง ทำให้ผู้ขี่รู้สึกเหนื่อยน้อยลงอย่างชัดเจน แฟริงรอบคันออกแบบมาให้มีมิติดูแข็งแรงและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เส้นสายด้านข้างไหลลื่นตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านท้าย ตัวรถมีขนาดใหญ่แต่การออกแบบทำให้ดูไม่เทอะทะจนเกินไป กลับให้ความรู้สึกพรีเมียมและมีคลาส เหมาะกับทั้งผู้ขี่วัยทำงานและคนที่ต้องการรถที่ดูจริงจังมากขึ้น ด้านท้ายของ Xmax Connected ใช้ไฟท้ายเลดดีไซน์เฉียบดูสปอร์ตและมองเห็นชัดจากระยะไกลเบาะนั่งถูกออกแบบเป็น 2 ตอนเบาะมีขนาดใหญ่หนานุ่มรองรับสรีระได้ดีทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อน เบาะผู้ซ้อนกว้างนั่งสบายเหมาะกับการเดินทางไกลหรือขี่2คนเป็นเวลานาน ในเรื่องของท่านั่ง Yamaha Xmax Connected ถือว่าทำออกมาได้ดีมากท่านั่งเป็นแบบสบายหลังตรงขาเหยียดได้ไม่อึดอัดแฮนด์บังคับเลี้ยวอยู่ในตำแหน่งที่พอดี ไม่สูงหรือต่ำเกินไปทำให้ควบคุมรถได้ง่ายแม้ว่าตัวรถจะมีน้ำหนักค่อนข้างมาก แต่เมื่อขี่จริงจะรู้สึกว่ารถบาลานซ์ดี ไม่โคลงไม่หนักมือ จุดเด่นสำคัญของรุ่นนี้คือคำว่า Connected ซึ่งหมายถึงระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Yamaha Y Connect ผู้ขี่สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือเข้ากับตัวรถ เพื่อดูข้อมูลต่างๆ ได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนสายเรียกเข้า ข้อความสถานะของแบตเตอรี่ข้อมูลการขับขี่ระยะทางอัตราสิ้นเปลือง และการแจ้งเตือนการบำรุงรักษา ซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและความทันสมัยให้กับการใช้งานในยุคปัจจุบัน หน้าจอเรือนไมล์ของ Yamaha Xmax Connected เป็นหน้าจอแบบดิจิทัลผสมอนาล็อก อ่านค่าง่ายแสดงผลชัดเจนไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องระดับน้ำมันอุณหภูมิและข้อมูลจากระบบเชื่อมต่อตัวหน้าจอออกแบบมาให้ดูหรูและใช้งานง่าย แม้ขี่กลางแดดแรงๆ ก็ยังมองเห็นได้ชัด ในด้านสมรรถนะ Yamaha Xmax Connected มาพร้อมเครื่องยนต์ Blue Core ขนาด 292 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังที่เหลือเฟือสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง อัตราเร่งมาไวบิดติดมือตั้งแต่ออกตัวไปจนถึงช่วงความเร็วกลาง เหมาะมากสำหรับการแซงบนถนนใหญ่ หรือการเดินทางไกลบนทางหลวงเครื่องยนต์ให้ความนุ่มนวลการสั่นสะเทือนต่ำขี่สบายไม่เมื่อย ระบบส่งกำลังเป็นแบบออโตเมติก CVT ใช้งานง่ายแค่บิดแล้วไปเหมาะกับทั้งมือใหม่และคนที่ขี่รถใหญ่มาแล้ว การตอบสนองของคันเร่งทำได้ดีมีความ smooth ไม่กระชากเกินไป แต่ยังให้ความสนุกในการขี่ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้ค telescopic ด้านหลังเป็นโช้คคู่การเซ็ตช่วงล่างทำออกมาในแนวสปอร์ตผสมความสบาย ซับแรงกระแทกได้ดีบนถนนเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นถนนขรุขระลูกระนาดหรือหลุมบ่อตัวรถยังคงนิ่งและมั่นคง ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง มาพร้อมระบบ ABS เพิ่มความปลอดภัยในการเบรกลดอาการล้อล็อก โดยเฉพาะในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือถนนลื่น ทำให้ผู้ขี่มีความมั่นใจมากขึ้น อีกหนึ่งจุดที่หลายคนชอบ คือพื้นที่เก็บของใต้เบาะของ Yamaha Xmax Connected มีขนาดใหญ่มากสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง 2 ใบ และยังมีพื้นที่เหลือสำหรับใส่ของใช้ส่วนตัวอื่นๆ ถือว่าเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันสุดๆ นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของด้านหน้า พร้อมช่องชาร์จไฟสำหรับสมาร์ทโฟน เพิ่มความสะดวกในการเดินทาง ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Yamaha Xmax Connected ทำได้ดีตามมาตรฐานเครื่อง Blue Core แม้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาดเกือบ 300 ซีซี แต่ก็ยังประหยัดเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้ เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล มาถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุด นั่นก็คือราคา Yamaha Xmax Connected ในประเทศไทยโดยราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 191,000 บาท ราคานี้อาจแตกต่างเล็กน้อยขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละศูนย์ Yamaha และของแถมในช่วงนั้นๆ เมื่อมองที่ราคาอาจจะดูสูงสำหรับบางคนแต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งขนาดรถสมรรถนะเทคโนโลยีและภาพลักษณ์ถือว่าเป็นบิ๊กสกู๊ตที่คุ้มค่าและน่าใช้มาก Yamaha Xmax Connected เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่มองหารถออโตเมติกขนาดใหญ่ ใช้งานได้หลากหลายต้องการความสบายเทคโนโลยีทันสมัยและภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียมเหมาะกับคนทำงานขี่ไปทำงานทุกวันหรือใช้เดินทางท่องเที่ยวในวันหยุด โดยรวมแล้ว Yamaha Xmax Connected เป็น บิ๊กสกู๊ต ที่ครบเครื่องดีไซน์หล่อสมรรถนะดีเทคโนโลยีจัดเต็มขี่สบายใช้งานง่ายและให้ความรู้สึกพรีเมียมทุกครั้งที่ได้ขี่ ถ้าใครกำลังมองหารถในคลาสนี้บอกเลยว่า Xmax Connected เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าชอบคลิปรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Two Wheel Base เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และถ้าอยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ